สอนมายากลในวงเหล้าทริคแกล้งคนเมากินเหล้าฟรีตอนที่ สี่สิบ มาแล้วครับรายการที่ทุกคนรอคอยสอนทริคง่ายๆให้นำไปเล่นสนุกกับเพื่อนๆได้วันนี้เป็นเกมไพ่ในวงเหล้าที่สุดยอดมากๆนะครับใช้ไพ่สองใบที่หน้าตาแตกต่างกันมากๆนะครับเป็น A ดอกจิกแล้วก็คิงข้าวหลามตัดในที่นี้นะครับแล้วก็คลิปหนีบกระดาษหนึ่งอันเราเอาคลิปหนีบกระดาษหนีบไว้ ไพ่ A นะเราหนีบไพ่ A ไว้ไพ่ใบที่จำง่ายนะครับแล้วเราก็บอกว่าพวกมึงอ่ะเมาละพวกมันก็จะเอ้ยกูยังไม่เมาถ้าพวกมึงยังไม่เมาจริงอ่ะพวกมึงจะต้องจำได้มีสติอยู่อ่าเดี๋ยวกูจะถามตอนนี้กูเอาคลิปหนีบกระดาษหนีบไว้ที่ไพ่ A นะแล้วเดี๋ยวสักพักกูจะถามว่ามันหนีบไว้ไหนอ่ากูจะวางไว้ที่โต๊ะแบบนี้นะครับบอกว่าอ๋อจำได้อยู่แล้วหนีบไว้ที่ A อ่ากูไม่สลับอ่ะกูก็วางไว้อย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวกูจะชวนมึงคุยอ่าเราก็ชวนมันคุยนู่นนี่นั่นเอ้ยเป็นยังไงวะเออเพื่อนมึงเป็นยังไงบ้างเมียมึงเลิกกันหรือยังอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อนมันจะเข้าใจว่ามันอ่ะจะลืมเพราะว่าการชวนคุยของเราอ่าสักพักเราก็จะถามว่าเออตกลงกูหนีบไว้ที่ใบไหน อ่ะมันก็จะบอกว่าหนีบไว้ที่เอไงกูไม่ลืมหรอกเออกูยังไม่เมาเออกูว่ามึงเมาแล้วล่ะ กูหนีบไว้ที่คิงต่างหากนี่ไงเออมึงกลับบ้านไปนอนซะไป
สอนนะครับคลิปหนีบกระดาษหนีบไว้ที่ไพ่ A นะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะครับต้องจับไว้แบบนี้เพราะว่าความเร็วเท่านั้นที่จะทำให้มันย้ายฝั่งมาได้นะครับในขณะที่เรากำลังจะสลับไพ่เพื่อวางบนโต๊ะนะ อ่าเนี่ยเราสลับมือแบบนี้นะครับไพ่มันจะ ดึงคลิปหนีบกระดาษติดออกมาด้วยนะครับย้ายมาอยู่ที่คิงเห็นไหมถ้าทำเร็วๆไม่รู้เลยถ้าเพื่อนมันทายว่าอยู่ใบนี้เราก็ย้ายมาใบนี้ถ้าเพื่อนมันทายว่าอยู่ใบนี้เราก็ให้มันอยู่ที่เดิมแค่นี้เอง
เอาไปเล่นให้สนุกครับ